ครับ สวัสดีพี่น้องชาวอีสานทุกท่านนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมอยากจะเริ่มต้นด้วยคำถามที่เชื่อว่าคาใจหลายๆคนนะครับ นั่นคือเรามักได้ยินว่าเศรษฐกิจเนี่ยในภาพประเทศภาพใหญ่เนี่ยดูเหมือนฟื้นตัวแล้ว แต่หลายครั้งเนี่ยเราก็มักจะได้ยินคนส่วนใหญ่พี่น้องอีสานบ้านเราเนี่ยบอกว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เขาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น ในวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาชวนคุยในเรื่องการจับชีพจรเศรษฐกิจอีสานครับ โดยปกติเนี่ยเวลาเราจับชีพจรเนี่ยประเทศเขาบอกว่าเขาดูจาก จี ดี พี ผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนในที่นี้น่าจะเคยได้ยินคำว่า จี ดี พี นะครับ เป็นสิ่งที่คุ้นหูกัน จี ดี พี หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมประเทศเนี่ยอันนี้เขาก็จะวัดจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งถ้าถามว่าแล้วของภูมิภาคโดยเฉพาะอีสานเราล่ะ เราวัดชีพจรความเป็นอยู่จากอะไรนะครับ อีสานเราก็มี จี อาร์ พี ครับ หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภาค มันก็คล้ายกับตัว จี ดี พี นั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นของภูมิภาคอีสานเราครับ ในการที่เราจะยกระดับความเป็นอยู่ เราเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้ภาพทิศทางในอนาคตอย่างน้อยในระยะสั้น ตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้เราวางแผนได้ดีขึ้น แบงก์ชาติอีสานเราเข้าใจเป็นอย่างดีว่า หัวใจสำคัญในการให้ทิศทางเป็นเรื่องสำคัญ อย่างน้อยเราก็เลยให้ภาพ สอง ปีข้างหน้าครับ เรามาลองดูกัน เศรษฐกิจอีสานเนี่ยเราพบว่า สอง ปีข้างหน้าโตต่ำกว่าประเทศ ถ้าดูจากภาพนะครับ กราฟเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเศรษฐกิจอีสานโตได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าเศรษฐกิจประเทศที่โตได้ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยมันทำให้พวกเราชาวอีสานเนี่ยอาจจะต้องฉุกคิดขึ้นมาแล้วว่า เออ เราอาจจะทำแบบเดิมอยู่แบบเดิมไม่ได้นะ เพราะว่าปัญหาของอีสานบ้านเราเนี่ยบางทีมันอาจจะต่างกับภาพประเทศ เราต้องมีวิธีการใหม่ๆหรือเปล่านะครับ สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นนะครับ นอกจากเศรษฐกิจของอีสานบ้านเราที่โตต่ำกว่าประเทศเนี่ย คือรายได้ที่ตกมาถึงมือครัวเรือนคนอีสานเราเนี่ยต่ำกว่าการเติบโตของเศรษฐกิจอีสานด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้เราฉุกคิดว่าเฮ้ยงั้นการวัดชีพจรความเป็นอยู่เนี่ยมันก็ดูจาก จี อาร์ พี อย่างเดียวไม่ได้เหมือนกันสิ ถูกต้องครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรามีข้อมูลในอดีตทำให้เห็นว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉลี่ยเศรษฐกิจอีสานต่อปีโตอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่รวมช่วงโควิดนะครับ เพราะว่าสถานการณ์อาจจะไม่ปกติ แต่รายได้ที่ตกถึงมือครัวเรือนนั้นอยู่เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่าตกใจไหมครับ ลำพังรายได้ที่โตเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำให้เราเป็นยังไงครับแค่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือว่าการจะวางแผนทำอะไรเนี่ยมันดูแบบ ไม่คล่องตัวไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่มาจากตรงนี้นะฮะ ทำให้เราเนี่ยหลายครั้งอย่างที่ท่านดร.ทรงธรรมบอกไปนะครับว่าครัวเรือนพอเจอสถานการณ์เช่นนี้ทางเลือกก็มีไม่มากเขาอาจจะต้อง รอรับเงินโอนไปหรือเขาอาจจะลดค่าใช้จ่ายรัดเข็มขัดแต่พอคนเรารัดเข็มขัดไปถึงจุดหนึ่งมันควบคุมค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเนี่ยมันมันมันอาจจะทำไม่ได้มากกว่านี้แล้วเราก็หนีไม่พ้นที่ต้องก่อหนี้อันนี้คือเป็นปัญหาที่เราเจอมานะครับ และ ปัญหาลักษณะนี้เราก็ยังเจอตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและสองปีข้างหน้าที่เราให้ภาพก็ยังเป็นเช่นนี้อยู่ ทุกท่านครับ รายได้ที่โตต่ำเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ว่าน่ากังวลแล้วใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นเนี่ยเราลองดูจากภาพนี้นะครับ เราพบว่า รายได้โตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่ที่น่ากังวลกว่าคืออะไรรู้ไหมครับ การกระจายรายได้ สำคัญมากนะครับการกระจายรายได้เนี่ย มันหมายความว่า รายได้โต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว่าน้อยแล้วแต่คนส่วนใหญ่ที่ได้รับ แต่คนมีเพียงแค่คนส่วนน้อยที่ได้รับผลดีตรงนี้คนส่วนใหญ่กลับมีการเติบโตของรายได้ที่ต่ำกว่านั้นอีก เราลองดูจากข้อมูลตรงนี้นะครับสิบปีก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อีสานเราเนี่ยครัวเรือนอีสานมี รายได้เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาท ต่อครัวเรือนต่อปีนะครับ ถ้าเราตีเป็นต่อเดือนหารสิบสองครับตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท รายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อครอบครัวนะครับไม่ได้มากเลยแต่ที่สำคัญกว่านั้นคืออย่างที่ผมบอกไปว่าคนส่วนใหญ่ถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีรายได้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยตรงนี้ นี่คือคนส่วนใหญ่นะครับ ถ้าถามว่า สิบ ปีผ่านมาจนถึงปัจจุบันที่เรามีข้อมูล สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย สถานการณ์ดีขึ้นไหม โอเคแม้รายได้จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สิบ ปีต่อปีก็ตกปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งที่มันไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยคืออะไรรู้ไหมครับ คนส่วนใหญ่ที่ได้รายได้ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่มันสะท้อนให้เห็นว่า รายได้ที่โตขึ้นในทุกๆปีเนี่ยมันก็ยังกระจายตัวไม่ดีอยู่เช่นเดิม เมื่อโครงสร้างเศรษฐกิจเราเป็นอย่างนี้ รายได้ที่โตต่ำ การกระจายตัวไม่ดีอีก มันนำมาสู่ปัญหาความเรื้อรังที่ทำให้พี่น้องอีสานบ้านเราเนี่ยลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้ยากมากคำว่าปัญหาเรื้อรังเนี่ยคือใช้เวลาในการแก้ไขบางครั้งเนี่ยใช้เวลาจนแทบไม่เห็นโอกาสที่จะพลิกกลับคืนมาได้นี่คือความน่ากลัวของปัญหาเรื้อรัง ผมอยากนำเสนอภาพหน้านี้ เราแบ่งกลุ่มรายได้เหมือนขนมชั้นนะครับออกเป็นสี่กลุ่มกลุ่มที่มีรายได้น้อยที่สุด สี่หมื่นห้าร้อย บาท ต่อครัวเรือนต่อปี ถ้าตีเป็นต่อเดือนล่ะครับ หาร สิบสอง ก็จะตก สามพัน กว่าบาท นี่ต่อครัวเรือนนะครับ สามพัน กว่าบาท ถือว่าน้อยมากๆเลย และถ้าโครงสร้างเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ รายได้ตัวต่ำอย่างนี้ การกระจายตัวไม่ดีแบบนี้เนี่ย พี่น้องทุกคนเชื่อไหมครับว่าเราต้องใช้เวลาถึง สามสิบสอง ปีในการที่จะเลื่อนชั้นรายได้จากกลุ่มที่มีรายได้น้อยสุดไปกลุ่มถัดไป ใช้เวลานานมาก ตรงนี้เป็นปัญหาเรื้อรังที่เราพบในอีสานบ้านเรานะครับ อ่ะแล้วถามว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เรายกระดับรายได้ไม่ได้สักที ข้อที่หนึ่ง หนึ่งในสาเหตุนั้นเนี่ย เรามาดูกัน อีสานเนี่ยเป็นภูมิภาคที่มีลักษณะเด่นคือพึ่งพาเงินโอน คำว่าเงินโอนเนี่ยรวมหลายอย่างนะครับ เงินโอนจากลูกหลานจากญาติมิตร แต่ก้อนที่สำคัญที่สุดคือเงินโอนช่วยเหลือจากภาครัฐ เราพึ่งพาถึงหนึ่งในสามของรายได้ และแนวโน้มก็มากขึ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาจาก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสาม คือถามว่าเงินโอนเนี่ยมันไม่ดีเหรอ มันไม่ใช่ไม่ดีครับ แต่มันมีนัยยะที่ทำให้เราต้องพิจารณาก่อน สาม เรื่องนะครับ หนึ่ง เงินโอนเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจ ไม่ได้หมายความว่าเออปีหน้านะเศรษฐกิจดี เงินโอนเราจะได้รับมากขึ้น ไม่ใช่ สอง เงินโอนเนี่ยมีความไม่แน่นอน ปีนี้ได้รับ ปีหน้าอาจจะไม่ได้รับ หรือรูปแบบอาจเปลี่ยนแปลงไป และสามเนี่ยผมว่าสำคัญที่สุดเลยคือเงินโอนไม่สร้างแรงจูงใจในการพัฒนาผลิตภาพ ขึ้นชื่อว่าเงินโอนเนี่ยคือเงินที่ได้เปล่า ไม่ได้เกิดจากการที่เราทำงาน ไม่ได้เกิดจากการที่เราผลิต ตรงนี้เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่น่ากังวล แต่โดยสรุปเนี่ยเงินโอนยังจำเป็นกับเราไหมจำเป็นสำหรับภูมิภาคอย่างเราที่รายได้น้อยที่สุด แต่เราขอว่าเงินโอนเนี่ยควรจะให้เราตรงจุดและช่วยทำให้เราเก่งขึ้น ยกระดับผลิตภาพเรานี่คือสิ่งที่จะช่วยเราได้จริงๆนะครับสาเหตุที่สองนะครับ คนส่วนใหญ่ในภาคอีสานเนี่ยเป็นเกษตรกร แต่มีผลิตภาพต่ำ ถ้าดูจากภาพวงกลมนะครับ แรงงานมากที่สุดถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในภาคเกษตร แต่เขามีส่วนแบ่งรายได้ในระบบเศรษฐกิจเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าชาวนาเราเนี่ยเกษตรกรเราเนี่ยทำงานหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เลือดตาแทบกระเด็น แต่ว่าได้ผลลัพธ์ออกมาไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ หรือเป็นการลงแรงมากทำมากแต่ได้น้อย เนี่ยในทางเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าผลิตภาพต่ำ ผลิตภาพต่ำเนี่ยต่ำกว่า ทุกกิจกรรมเลยนะครับทั้งการเงินขนส่งการค้าผลิตนี่คือผลิตภาพภาคเกษตรที่ต่ำที่สุด บางคนอาจจะบอกว่า ก็ยกระดับผลิตภาพคำตอบง่ายนิดเดียวคำตอบคือใช่แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้ทำง่ายอย่างนั้นนะครับเราจำเป็นจะต้องเข้าใจที่มาที่ไปของปัญหาให้ถ่องแท้ก่อนเราต้องรู้ว่ารากเหง้าของปัญหากลุ่มที่เปราะบางที่สุดคือใครเราจะได้แก้ปัญหาให้ตรงจุด ชาวนาเป็น กลุ่มเกษตรกรที่มีความเปราะบางมากที่สุดในภาคอีสานเรานะครับเพราะ เป็นกลุ่มก้อนที่มี จำนวนมากที่สุดถึง สองจุดห้า ล้านครัวเรือนหรือคิดเป็น สองในสาม ของ ครัวเรือนเกษตรอีสานนะครับ แต่กลับมีรายได้ต่ำที่สุดอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท ต่อครัวเรือนต่อปีเมื่อเทียบกับชาวสวนยางพารามีรายได้มากกว่า สี่ เท่า ชาว เกษตรกรที่ทำปศุสัตว์รายได้มากกว่า สอง เท่า ชชาวไร่อ้อยมันสำปะหลังมีรายได้มากกว่าชาวนา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่ เราพบจากข้อมูลตรงนี้นะครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้ผมได้เล่าเกี่ยวกับปัญหาที่เราเจอในเรื่องรายจ่ายคลี่ออกมาพอสมควรรายได้คลี่ออกมาพอสมควรแล้วนะครับต่อไปเนี่ยผมอาจจะขอลงรายละเอียดสักเล็กน้อยเกี่ยวกับด้านรายจ่ายบ้าง ข้อมูลทางด้านรายจ่ายในภาคอีสานเราเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเราไปเจอมาครับเราพบว่า เรามีค่าใช้จ่ายก้อนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นก้อนที่สามารถลดได้เมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆเนี่ยเรามีเยอะที่สุด ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมองว่าตรงนี้ บางครั้งก็เป็นโอกาสเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง เงินกู้เสี่ยงโชคเล่นแชร์แอลกอฮอล์บุหรี่นะครับ คือเราเข้าใจดีว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็น สังคมที่ที่เราอยู่เนี่ยอาจจะแตกต่าง จาก สังคมที่เขาอยู่บางครั้งเรื่องที่เราคิดว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นบางทีมันก็จำเป็นสำหรับเขาเราเข้าใจตรงนี้เป็นอย่างดีครับ เราไม่ได้หมายความว่าจะให้ลดทั้งหมด สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในทีเดียวแต่การที่เราได้เห็นข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันอาจช่วยทำให้เราฉุกคิดได้ว่าเฮ้ยเรามาวางแผนการใช้จ่าย ดูอีกครั้งไหมบางทีเนี่ยถ้าจะเริ่มต้นลดได้จากเล็กน้อยสัก สามเปอร์เซ็นต์ มันก็จะช่วยเรื่องหนี้ครัวเรือนอีสานได้ในระดับหนึ่งนะครับ และที่สำคัญเนี่ยรายได้ที่เล่าไปก่อนหน้าก็คือว่าเราเห็นว่าปัญหามันเยอะมากเหลือเกินปัญหาเรื้อรังเนี่ยการจะแก้ปัญหาเพียงวันสองวันมันทำได้ยากแต่ถ้าเป็นการวางแผนการใช้จ่ายเนี่ยเราสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ ครับ พี่น้องชาวอีสานทุกท่านครับ นอกจากปัญหารายได้รายจ่ายแล้วเนี่ยเรายังมีความท้าทายที่เกิดขึ้นกับระบบเศรษฐกิจบ้านเรานะครับคือปัญหาหนี้สิน ครัวเรือนอีสานเนี่ยมีสัดส่วนการก่อหนี้สูงที่สุดเมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆ ครัวเรือนสองในสามก่อหนี้ถ้าดูจากภาพแผนที่สีแดงเนี่ยยิ่งสีแดงเข้มหมายความว่าสัดส่วนการก่อหนี้สูง สิ่งที่เห็นจากข้อมูลคือ กลุ่มจังหวัดโซนอีสานใต้เนี่ยเป็นกลุ่มจังหวัดที่มีสัดส่วนการก่อหนี้เยอะที่สุด แล้วถามว่าส่วนใหญ่กิจกรรมที่เขา พึ่งพาเขาเป็นกิจกรรมหลักเนี่ย ก็คือภาคการเกษตรตรงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่ข้อมูลมันทำให้เราเห็นว่าเป็นเช่นนั้น รายได้ที่มีปัญหา เรื้อรังค่าใช้จ่ายที่ยังมีปัญหาอยู่ย่อมหลีกหนีไม่พ้นการที่คนบ้านเราจะเป็นหนี้ ถ้าไปดูรายละเอียดให้ลึกว่า หนี้ที่ก่อไปเนี่ยเพื่ออะไรอ่าต้องถามต่อนะครับ เราพบว่าส่วนใหญ่เป็นหนี้ของเกษตรกรเป็นอย่างที่เราคิดไว้จริงๆ ถ้าดูในรายละเอียดให้ลึกขึ้น กลุ่มรายได้น้อยที่สุด หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่างเนี่ยนะครับ ครึ่งหนึ่ง บอกว่าเป็นหนี้ของเกษตรกร ก่อหนี้เพื่อการเกษตร ขณะที่ กลุ่มที่มีรายได้มากที่สุด ห้าเปอร์เซ็นต์ บนเนี่ยของอีสานบ้านเรานะครับ เขาก่อหนี้ไปเพื่ออุปโภคบริโภค ซื้อเช่าบ้านที่ดิน โครงสร้างการใช้จ่ายตรงนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ตรงนี้น่าคิดนะครับ แล้วก็ผมคิดว่า มาถึงตรงนี้นะ ผมคิดว่าเราเนี่ย อาจจะ ตอบคำถามคาใจที่ตั้งไว้ตอนต้นได้บ้างไม่มากก็น้อยว่าทำไมเราเห็นเศรษฐกิจตัวเลขอะ จี ดี พี ต่างๆเนี่ยมันดูเหมือนเติบโตได้แต่ทำไมในเชิงความเป็นอยู่เนี่ยโดยเฉพาะอีสานบ้านเราเนี่ยมันถึงเป็นเช่นนี้คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันดีเหมือนตัวเลขเศรษฐกิจ เพราะเรามี ปัญหารายได้รายจ่าย และหนี้สิน ครับสุดท้ายเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าการแก้ปัญหาหนี้สินเนี่ยมันต้องทำควบคู่กันทั้งสามขาคือ ยกระดับรายได้ลดรายจ่ายและ สร้างทัศนคติส่งเสริมความรู้ทางการเงินซึ่งเรื่องทัศนคติเนี่ยท่านวิทยากรในเซสชั่นถัดไปที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยจะมาเล่าขยายความชี้แจง ให้เราคลายข้อสงสัยได้มากขึ้น รวมถึงในเซสชั่นสุดท้ายของวันนี้เกษตรกรตัวจริง ท่านวิทยากรจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรโดยเฉพาะเพื่อที่เราอาจจะได้ ความตระหนักสร้างมุมคิดกลับไปตามชื่องานก็คือได้กลับไป พลิกมุมคิดสร้างชีวิตด้วยภาคเกษตร สำหรับวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่า เรา ชาวอีสานได้เข้าใจความเป็นอยู่ที่แท้จริงของ อีสานบ้านเรามากขึ้นไม่มากก็น้อย และ ผมหวังว่าเราจะได้ร่วมกันสร้างพันธมิตรมากขึ้นอย่างน้อยก็คือทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ เพื่อที่เราจะช่วยกันยกระดับความเป็นอยู่ของอีสานบ้านเราให้ดียิ่งขึ้นขอบคุณครับ